สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในประเด็นที่น่าสนใจมากๆเลยคือ ปัญญาประดิษฐ์หรือ AI เนี่ยจะเข้ามาช่วยครูในการสอนโครงงานนักเรียนได้ยังไงบ้างนะครับ โดยเราอ้างอิงเนื้อหาดีๆ จากการบรรยายของเพาะพันธุ์ปัญญาอะคาเดมีประเด็นคือเราจะใช้เครื่องมือใหม่ที่ทรงพลังนี้อย่างฉลาดที่สุดได้ยังไง โดยที่ไม่ตกเป็นทาสมันซะเองนะครับ คำถามแรกเลยที่ผมว่าหลายคนก็คงสงสัยเหมือนกันคือ เวลาหาข้อมูลทำโครงงานเนี่ยการใช้ AI มันต่างจากใช้ Google ยังไงบ้างครับ
ค่ะ เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ ถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพนะคะGoogle เนี่ยก็เหมือนบรรณารักษ์ในห้องสมุด ที่เขาจะชี้ว่าหนังสืออยู่ชั้นไหน แต่เราต้องไปหยิบมาอ่านเอง เลือกเอง ประเมินเองหมดเลย
ครับ
แต่ AI เนี่ยจะคล้ายๆกับผู้ช่วยส่วนตัวที่โต้ตอบได้นะคะ อาจจะนึกถึงอับดุลถามปุ๊บตอบปั๊บสมัยก่อนแต่เก่งกว่าเยอะ คือมันช่วยค้นหาแล้วก็สังเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้นให้เราได้เลย
อ๋อ เหมือนมีคนย่อยให้ก่อน
ใช่ค่ะ แต่ก็มีข้อควรระวังนะคะสำคัญเลยคือ AI เนี่ยบางทีมันก็พยายามตอบให้ถูกใจเรา แล้วข้อมูลที่ได้มาเนี่ยเราจะเชื่อเลยทีเดียวก็ไม่ได้ ต้องตรวจสอบความถูกต้องเสมอ ซึ่งตรงนี้แหละค่ะที่เราต้องใช้สิ่งที่เรียกว่าการคิดเชิงวิพากษ์หรือ critical thinking เข้ามาช่วย คือต้องรู้จักตั้งคำถามไม่เชื่ออะไรง่ายๆอะค่ะ
ครับครับเข้าใจเลยครับ ในคลิปเหมือนจะพูดถึงผลสำรวจครูด้วยใช่ไหมครับว่าจริง ๆ แล้วการใช้ AI ในกลุ่มครูอาจจะยังไม่ได้แพร่หลายขนาดนั้น
ค่ะ มีพูดถึงนิดหน่อยค่ะว่ามันยังมีความเข้าใจและการนำไปใช้ที่หลากหลายอยู่ แต่ก็ยังไม่ได้ลงลึกเรื่องสาเหตุมากนัก ว่าทำไมส่วนใหญ่ยังไม่ค่อยได้ใช้กันบ่อย
ก็น่าคิดต่อเหมือนกันนะครับ ทีนี้กลับมาที่การใช้ AI ช่วยเรื่องโครงงานโดยตรงเลย การบรรยายมีตัวอย่างเรื่องการให้ AI ช่วยสรุปงานวิจัยหรือ literature review ใช่ไหมครับ อย่างเรื่องสมุนไพรไล่มด หรือว่าชอล์กไล่มดอันนี้ AI ทำได้ดีเลยไหมครับ
ๆ คือมันช่วยสรุปงานที่ไม่ซับซ้อนมากได้เร็วค่ะ อันนี้เป็นข้อดี แต่ก็อาจจะมองข้ามรายละเอียดบางอย่างไปได้ง่าย ๆ เหมือนกัน เพราะ AI มันยังขาดสิ่งที่เรียกว่าการอ่านเชิงวิพากษ์นะคะ คือการอ่านแบบที่มองลึกลงไปในเนื้อหา ความสมเหตุสมผล ความน่าเชื่อถือต่าง
อ๋อครับ
ๆ อย่างตัวอย่างเรื่องชอล์กไล่มดในบทคัดย่อ มันมีการพูดถึงส่วนผสมที่อาจจะดู เอ๊ะ ไม่ค่อยเคลียร์นิดหน่อยระหว่างยิปซัมกับปูนปลาสเตอร์ ซึ่งถ้าคนอ่านอย่างละเอียดอาจจะเอะใจ แต่ AI อาจจะไม่ได้สังเกตตรงนี้
เข้าใจครับ มันมองข้าม detail เล็ก ๆ น้อย ๆ ไปได้
ใช่ค่ะ หรืออย่างการออกแบบขั้นตอนการทดลองหรือ workflow เนี่ย มนุษย์เรามักจะคิดได้รอบด้านกว่า เห็นภาพรวมได้ดีกว่าที่ AI list มาเป็นข้อๆแบบตรงๆอะค่ะ
แล้วถ้าไม่ใช่แค่สรุปงานเก่าล่ะครับ แต่ให้ช่วยออกแบบการทดลองใหม่เลย อย่างในคลิปมีตัวอย่างเรื่องแสงสีต่างๆ กับการเติบโตของพืช อันนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อค่ะ ตัวอย่างนั้นน่าสนใจมาก แสดงให้เห็นการทำงานร่วมกันได้ดีเลย คือตอนแรก AI อาจจะแนะนำตัวแปรต้นที่แบบอาจจะยังไม่ค่อยสื่อเท่าไหร่ เช่น ใช้สีของแสงเป็นตัวแปร ผลที่ได้ก็อาจจะเป็นกราฟแท่ง ซึ่งดูแนวโน้มยาก
ครับ
แต่พอเราซึ่งเป็นมนุษย์เนี่ยลองแย้งไปว่า เอออยากเห็นรูปแบบการเปลี่ยนแปลงตามเวลานะ แบบนี้กราฟเส้นน่าจะเหมาะกว่า AI มันก็ปรับข้อเสนอให้ แล้วก็ให้เหตุผลสนับสนุนได้ด้วยนะคะ แสดงว่ามันเรียนรู้ได้ แต่
แต่ต้องมีคนคอยไกด์คอยตั้งคำถามที่ดี
ถูกต้องค่ะ ต้องอาศัยคำสั่งที่ชัดเจน แล้วก็การคิดเชิงวิพากษ์ของเรานี่แหละค่ะ คอยชี้แนะมัน
การโต้ตอบกันแบบนี้สำคัญมากเลยนะครับ เหมือนอีกตัวอย่างหนึ่งเรื่องทดลองหามวลต้นไม้ว่ามาจากดินกี่เปอร์เซ็นต์ อันนั้น AI ก็เสนอวิธีที่ตอนแรกยังไม่ค่อย work ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ตอนแรก AI อาจจะเสนอวิธีง่ายๆ แต่ก็มีช่องโหว่ เช่น ตัดต้นไม้เหนือดินไปชั่งเลย
อ้าวแล้วรากที่อยู่ในดินล่ะครับ
นั่นน่ะสิคะ มันก็จะทำให้ผลคลาดเคลื่อนไป แต่พอเราซักถามกลับไปหรือเสนอวิธีแก้ปัญหาที่มันรอบคอบกว่า เช่น เออ ต้องล้างรากให้สะอาดก่อนนะ หรือว่าอบทั้งกระถางให้แห้งเลย แล้วค่อยหักน้ำหนักกระถางออกทีหลัง
ครับครับ
AI มันก็ปรับปรุงวิธีการทดลองตามที่เราเสนอได้ค่ะ ทำให้มันรัดกุมขึ้น อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีของการที่คนกับ AI ช่วยกันพัฒนาไอเดีย
นอกจากเรื่องข้อมูลเรื่องทดลองแล้ว อีกอย่างที่ผมว่าว้าวมากคือการช่วยสร้างชุดคำถามนำหรือ Socratic questioning เพื่อกระตุ้นนักเรียน อันนี้มันต่างจากการแค่ให้ AI list คำถามมาเยอะๆยังไงครับ
ค่ะ มันไม่ใช่แค่การสร้างคำถามเยอะๆ ค่ะ แต่เป็นการสร้างชุดคำถามที่มันมีลำดับขั้น มีเหตุมีผล ที่ค่อยๆ ชี้นำให้นักเรียนไปสู่ความเข้าใจหรือข้อสรุปสำคัญได้ด้วยตัวเอง โดยที่ครูต้องเฉลยคำตอบ
อ๋อ เหมือนเป็นไกด์ทางความคิด
ใช่ค่ะ อย่างในตัวอย่างที่ AI ช่วยสร้างคำถามไล่ไปทีละประเด็น จนนักเรียนค่อยๆ คิดตาม แล้วก็สรุปได้เองว่า เออ มวลส่วนใหญ่ของต้นไม้ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ย จริง ๆ แล้วมันมาจากคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศนะ ไม่ใช่มาจากดินเป็นหลัก
โอ้อันนี้เป็นเครื่องมือช่วยครูที่ดีมากๆเลยนะครับ
ดีมากเลยค่ะ เพราะมันช่วยส่งเสริมการคิดของนักเรียนจริง ๆ ค่ะ สรุปแล้วนะคะ AI เนี่ยเป็นเครื่องมือที่ศักยภาพสูงมาก ช่วยลดเวลาทำงาน ช่วยให้ไอเดียเริ่มต้นได้ดีจริง ๆ แต่หัวใจสำคัญที่สุดเลย คือการใช้ไม่ใช่การเชื่อแบบเออเชื่อหมดเลย
ครับ ต้องใช้อย่างมีวิจารณญาณ
แล้วก็ควบคุมให้ AI มันทำงานให้เราอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ใช่เราโดนมันพาไปผิดทาง และอีกอย่างที่สำคัญมาก ๆ ที่ตอนนี้มนุษย์เรายังเหนือกว่า AI อย่างชัดเจนก็คือความเข้าใจในเรื่องเหตุและผล หรือ cause and effect นะคะ การเชื่อมโยงว่าสิ่งหนึ่งมันนำไปสู่อีกสิ่งหนึ่งได้อย่างไร อันนี้เป็นแก่นของการเรียนรู้ การแก้ปัญหาที่ซับซ้อนเลย
เป็นประเด็นที่สำคัญและน่าคิดตามมากครับ ในยุคที่ AI กำลังเก่งขึ้นเรื่อยๆ ในเรื่องการประมวลผลข้อมูลความรู้ต่างๆ แล้วอะไรล่ะ ที่จะเป็นคุณค่าเฉพาะตัวที่มนุษย์เรายังคงสร้างได้ต่อไป แล้วการฝึกฝนทักษะการคิดเชิงวิพากษ์กับการเข้าใจเหตุและผลอย่างลึกซึ้งเนี่ย มันจะกลายเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้เรายังคงแตกต่าง และยังคงจำเป็นในโลกอนาคตได้ยังไง ก็นับเป็นคำถามใหญ่ที่เราคงต้องขบคิดกันต่อไปนะครับ